ดีค่ะพบกับสองสาวพาเพลินหนูชื่อน้องใบตองค่ะ
หนูชื่อน้องปิงปองค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราก็ไปไหนไม่ได้นะคะต้องอยู่แต่บ้าน แต่เรามีมีกิจกรรมหนึ่งอย่างที่ทำในบ้านได้ค่ะ
นั่นก็คือปลาเผานั่นเอง จะไปทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นล้างปลากันก่อนเลยนะคะ
เพื่อไม่ให้มันขาวนะ ก็เอาเกลือมา
เดี๋ยวเราจะมาลองล้างเกลือกันเลยนะคะ เรามาลองล้างปลา
ลูบกับลูกแล้วลูบลูบถูไปนะ ลูบไปเลยทั้งสองด้านเลย
นี่นะคะการล้างปลาก็สนุกมากเลยค่ะทุกคน
เป็นการดับคาวนะลูกเนี้ย
เป็นการดับคาว เดี๋ยวเราไปก่อไฟกันก่อนเลยนะคะ
จะใช้เตาถ่านกัน
เราจะมาดูกัน
ติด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 
กันก่อนดีกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปป้าก่อไฟ
เดี๋ยวรอที่ขัดของเรานะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ ขันมีสีดำ
ล้างผักล้างผักล้างให้สะอาดนะ ล้างผักก่อนล้างลง
เราอยากหั่นมันอยากหั่น
เราต้องทำให้ดูก่อน เราไม่เอาทั้งต้นนะเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแค่นี้ใช่ไหม อืมนะอะไรก่อน นะ เอาไว้นี้ก่อน แล้วก็สับ อันนี้ทิ้งไป ปลาได้ง่าย นะ ปลาสองตัวใช่ไหมล่ะพอเปล่าเนาะ ก็จะมี
อืมหอมมาก
มีใบมะกรูด
พอเราได้ทุบมัน
อืม
ทุบมันนะคะแล้วมันหอมมากเลยค่ะ
ใช่ มันจะทำให้กลิ่นมันออกมา ก็หั่นหั่น มาค่ะเราก็มายัดยัดปลา
ดู ดูปลาเรากันดีค่ะคุณ
อ่า
หนักมากค่ะ
คุณหน่วยพนักงานอาวุธค่ะ
เราก็จะมาทาเกลือเนาะ
ทาเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน
ก่อนจะทาเกลือเราต้องผสมก่อน ปึ๊บ
ว่าไหนคะคุณป้าแตน
แล้วก็ผสมแป้งด้วย มันจะเกาะตัวเกาะอันนี้ นะคะใส่แป้งอันนี้ผสม
เดี๋ยวเราจะนำเกล็ดมันออก
อ่าพอหรือยัง
พอแล้ว แป้ง
โอ้ยไฟก็ลงเราก็จะผสมกับเกลือ
นี่เราขอไปเขียวนิดนึง
อ่ะคลุกคลุก ใส่เกลืออีกไหมใส่เกลืออีกนิดนึง
อุ้ย
ใครปิดฝา อ่ะ คลุกคลุกคลุก
ตอนนี้ถาดจะบินออกจากเขียง
ผสมกันให้ทั่ว เอาให้ทั่ว แล้วก็มาคลุกให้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 ปลาเลย
ทุกคนดูปลาของเราเลยค่ะเพราะเมื่อเราผสม
พอแล้วมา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 
เอามาใส่ปลากันเลยนะคะ
อ่าทาให้ปลาเลยอ่ะมาคลุกให้ปลา
มาทาแป้ง
โปะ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 ทั้งสองด้านเลยนะโปะโปะโปะลงไป
ทาแป้งให้ปลานะคะทุกคน
สองด้านอ่ะ
ทาแป้งให้ปลาเยอะ
เยอะเลย
ปลามันร้อนค่ะทุกคน
ดูนี่อาบน้ำให้ปลาเหรอ อันนี้ทาแป้งให้เขาดิอาบน้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้ไง ใช่ไหมล่ะ
เมื่อกี้เราอาบน้ำให้น้องปลาเราเสร็จแล้วนะคะ
เราก็พอกแป้งให้น้องปลาเอาพริกพริกพริก
พริกพริก
เอาให้
ตอนตอนที่เรา
เอาให้บอกเอาให้บอก
อาบน้ำของเขานะคะ
เขา
เขาได้กินอาหารลงไปแล้วเขาก็ได้ทาแป้งเหมือนเดิม
ทาแป้ง
อาหารเสร็จก็ทาแป้ง เพราะว่าถึงเวลานอนแล้วนะคะทุกคนถึงเวลานอนของน้องปลา
พลิกอีกด้านพลิกอีกด้านตัวนี้ตัวนี้
นะคะเราจะพลิกอีก
เอาดีๆลูกเอาดี
ๆนี่ทาแป้งให้เขาชุ่มฉ่ำตัวลง
แล้วเราก็จะ
เดี๋ยวเราจะมาทาตรงนี้ของน้องกันเลยนะคะ
เห็นไหมคะทุกคนดูแป้งเต็มตัวน้องปลาเลยนะคะแต่น้องปลาเขาไม่แสบตาค่ะเขาหลับตาแล้วเขาก็จะไปล้างตัวใหม่ค่ะทุกคนแล้วใครเอาเกล็ดเขาขึ้นมาเนี่ย
เขาติดไหมเนี่ยเขาติดหรือยัง
ยังไม่ยังไม่ติดกันเลยค่ะตัวตัวนี้ติดยังคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพลิกไปดูกันเลยนะคะ
ทาแป้งเลยอ่าพอละพอละไปดูไฟที่ไฟไฟพอยัง
ปลาแบบเตาเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้
ต้องรอสักพักนึงหนูจะเพิ่งกลับมานั่ง
อ่านั่งอ่ะ
ช่วงระหว่างรอปลาเดี๋ยวเราจะมาล้างผักกันเลยนะคะ
ค่ะ นี้เราจะไม่เอานะมันแก่ เราจะเอาใบอ่อนข้างในอ่ะเด็ดออกเด็ดแกะออก แกะออกแกะออก ผักที่มีหนอนเจาะแต่ว่าแสดงว่ากินได้ไม่มีสารเคมี หรือเปล่า เดี๋ยวป้าแกะให้ดู คะว่าไงคะ ว่าไงคะคุณไปตังคะ
ยังไม่รู้กันเลยค่ะว่า
อาการเป็นยังไงคะฝั่งโน้น
ฝั่งนู้นพริกปลาไม่เป็นค่ะ คือปลามันตัวใหญ่
ฝั่งโน้นเป็นยังไงคะ
ฝั่งนี้นะคะมีปัญหาเรื่องการย่างค่ะ
ไปได้ไหมคะฝั่งโน้นเนี่ย
ไปได้ค่ะ แต่ว่าปลานะคะปลาไม่ได้
อย่าเพิ่งกลับมานะคะ มันยังไม่สุกเลยค่ะนั่นน่ะเพิ่งจะ เพิ่งจะเอาขึ้นตั้งเอง
ทุกคน
คะ คุณเป็นฝ่ายล้างผัก
เราเป็นเชฟนะคะ เราเป็นเชฟย่าง
เดี๋ยวคุณป้าแกะให้ก่อนนะคะ
อันนี้ผักกาดหอม
เชฟต้องช่วยหนูด้วยนะ
เชฟคะอันนี้ผักกาดหอมใช่ไหมคะ
อันนี้ผักกาดขาวค่ะ
เอาเหรอคะเอา
ค่ะ หนูดูยังไงเป็นผักกาดหอมคะ สีมันเหมือนเหรอคะ
หนูไม่เคยเห็นผักกาดหอมค่ะ
ใช้ได้ ผักกาดหอมก็เป็นอีกแบบนึง อุ้ย
นี่เห็นไหมคะทุกคนดูดำไปหมดเลยนะคะ มันไหม้ค่ะทุกคน
เกาตัวเองอะดิเกาแกให้เรา
เชฟคะคุณเชฟต้องมาเป็นฝ่ายปิ้งนะคะ
ขี้เถ้านี่ไงลูกเวลาไฟมันแรงก็เอาขี้เถ้าของมันเข้าไปมันก็จะกลายเป็นไฟอ่อนถ้าหนูใช้ไฟแก่เนี่ยไฟแรงๆเนี่ยหนูปลาหนูก็จะไหม้ก่อนสุกก็จะไม่ได้กินก็จะกลายเป็นปลา ไหม้ ไฟมันแรงทำให้มันไหม้ข้างนอก ไหม้ข้างนอกเสร็จข้างในมันไม่สุก มันก็ กินไม่ได้เราต้องใช้อ่อนถึงไฟกลางแต่มันจะใช้เวลานานแต่มันสุก กินได้เข้าใจปะ เออ อันนี้เราต้องไปตำน้ำจิ้มมัน
หนูชอบกินผักอะไร
หนูชอบกินผักอะไรหนูก็วางลงไปมีอะไรบ้างคะ
อึ๊บ
ผักกาดขาว
หลบหน่อยค่ะ
เอานี้ด้วยเอาช่วยกันจับ
น้องผักกาดขาว
เอาเปียตองนี่ ผักกาดขาว ใครจะตำ
หนูจะตำค่ะ สุดไปตำสุดเอาของปี้จะตำ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวนะ
กำลังจะตำเอาคือการตำอยู่แล้วเนี่ยตัด
ตัวตัดเราจะแยกต่างหากนะตำเสร็จเราก็แยกต่างหาก เพราะว่า แต่ว่ามันอันนี้มากเลยอ่ะ อืม มันไม่กรอบอ่ะมันกลายเป็นถั่วอันนี้ไปละ
อ้าวอยากตำ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลยนะ
จ้ะ เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาช่วยป้าแตมเด็ดกันเลยนะคะ
ทำเยอะไหมคะน้ำจิ้มเราทำเยอะไหมกินเผ็ดไหมเรา
เออหนู
กินเผ็ดไหม
ค่ะหนูไม่กิน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตำเดี๋ยวนะลูกนะเดี๋ยวนะโอ้โอ้
นี่ตำต
เดี๋ยวทำเป็นเล่นนี่เดี๋ยวมันก็ได้ใส่ตา
ำเสร็จแล้วค่ะเมี่ยงปลาเผาของเรา เป็นไงคะ รับน่ารับประทานหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ
อ่าทำหรือเปล่า เอานี่ป้าจะสอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูกินเปล่ากินผักอันนี้นะ หนูชอบกินผักอะไร เนี่ยหนูก็เอานี่มา ปึ๊บเอาเนื้อปลาใส่ในนี้ นะ
ก็ขนมจีน
น้ำจิ้มใช้มือเลยเนาะ จิ้มนิดนึง จิ้มนิดนึง อ่ะ อ่ะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มตักน้ำจิ้มเนี่ยใส่เดี๋ยวเอาผักอันนี้ไหม เอาผักอันนี้
เราจะมากินคำของที่ป้าทำให้กันเลยนะคะ
จังไดจังไดอร่อยไหม จ๊ะเป็นไงคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
Yes รสรส
แต่เราจะตักได้
ตอนนี้เรากินแต่ผักนะคะ
อร่อย น้ำจิ้ม
เรายังไม่ได้เข้าไปกินในตัวมันเลย
น้ำจิ้มด้วย อย่าลืมใส่น้ำจิ้มไม่ใส่น้ำจิ้มมันไม่อร่อย น้ำจิ้มค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
พี่ตองคะ
แป๊บนึงค่ะ ตักเอง
ใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดค่ะ
ไม่ใส่เยอะนะ
ไหนชิมให้ดูดิ
เอาไปตักทำ
อ่ะชิม เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
สุดยอดเยี่ยม ได้ไหมใช้ได้ไหม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้ำจิ้มเผ็ดมากเลยค่ะทุกคน
ใครบอกให้ใส่เยอะค่ะ
อืม
น้ำจิ้ม
นี่คือคนกินไม่เป็นดู กินตกตกเป็นถ้วย
วันหลังถ้าเราก็เอาเผ็ดน้อยลงเนาะอันนี้เผ็ดไปนิดนึงเนาะ
คนเด็กกินต้อง
เป็นไง เยี่ยม
คือความอร่อยมันแบบสุดๆอะค่ะทุกคน
เอาน้ำจิ้มด้วยเหรอ
น้ำจิ้มเด็ดมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำจิ้มอีกก่อน
นี่กินกินนะ
ไม่หอมนะขึ้นเราก็ใส่
ให้หน่อยกินก่อน โอเคอะตัดอืมอืมอืม
น้ำหน่อยหิวน้ำเป็นไงบ้างคะทุกคนอยากทำตามกันไหมคะ เมี่ยงเมี่ยงปลาเผาของเรานะคะ ฝากกดไลค์ให้สองสาวพาเพลิน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สองสาวพาเพลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย